ลักษณะของต้นเงินไหลมา ต้นเงินไหลมาจัดเป็นไม้เลื้อยอายุหลายปี ต้นอวบน้ำ เลื้อยพัน รากพิเศษที่ออกมาตามข้อ ใบลำต้นมีสีเขียวอมเทา ใบเป็นใบเดี่ยว ใบอ่อนเป็นรูปหัวใจ เมื่อมีอายุมากขึ้นจะเป็นรูปหัวลูกศร โคนเป็นเงี่ยงหอก สีเขียวเป็นมันก้านใบยาว ดอกออกดอกเป็นช่อคล้ายดอกหน้าวัว ผลไม่พบว่าติดผลในบ้านเรา ขณะต้นยังเล็ก จะมีลักษณะเป็นพุ่ม และจะเลื้อยเมื่ออายุมากขึ้น ซึ่งรูปร่างขนาดลวดลายและลักษณะของใบจะเปลี่ยนแปลงไปด้วย เช่นปัจจุบันมีพันธุ์ใหม่สีและลายสวยงาม ส่วนที่เป็นพิษ น้ำยางจากทุกส่วนของต้น ถ้าสัมผัสจะทำให้เกิดผื่นคัน โดยการกินจะทำให้คันปาก ปากและทางเดินอาหารอักเสบ สำหรับประโยชน์ก็เป็นไม้ประดับสวยงาม การขยายพันธุ์โดยวิธีปักชำ การขยายพันธุ์การปลูกมี2วิธีคือปลูกในกระถางและปลูกในแปลงปลูก สำหรับความเป็นไม้มงคล ความเป็นไม้มงคลคนไทยโบราณเชื่อว่า บ้านใดปลูกต้นเงินไหลมาไว้ประจำบ้าน จะทำให้เกิดความร่ำรวย เพราะเงินไหลมาเป็นไม้มงคลนาม สามารถทำให้เงินทองไหลมาสู่บ้านและผู้อยู่อาศัย จึงทำให้เกิดความมั่งมี และยังมีความเชื่ออีกว่า ต้นเงินไหลมายังช่วยสร้างความเป็นเสน่ห์แก่ผู้อยู่อาศัย เพราะลักษณะใบของต้นเงินไหลมามีสีสันสวยงาม สีกลางใบคล้ายกับเงินครับ
ค่ะที่ติดตามชมค่ะ ติดตามชมอย่าลืมกดตามนะ